Chef on Train
CHEF ON TRAIN ในก่อนมากับหลัง ที่ไปตัดสินแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆนะฮะตอนแรกที่ได้รับ brief มาแบบรับเชิญมาที่เนี่ยที่ก็นึกว่ามันจะ chill แบบมาสร้างความบันเทิงความตลกอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งดูอะไรเงี้ยแต่พอได้มาสัมผัสจริงรายการนี้โหดเหมือนกันนะฮะ <laughs> กดดันเหมือนกันนะฮะ
นึกว่ามันจะเป็นการแบบว่ามา enjoy สนุกสนานนั่งรถไฟกันทำกับข้าวกันไปแบบสบายๆ แต่นี่คือแบบมีความจริงจัง ทุกคนมีความตั้งใจในการที่จะทำอาหารนำเสนอโจทย์ที่ได้รับไปได้แบบโอ้โห ทุกคนตั้งใจมากๆ
ไม่มีใครยอมใครหรอกครับก็คือถือว่าเป็นรายการมิติใหม่แล้วก็ที่ว่าน่าจะเป็นอีกรายการหนึ่งที่สนุกมากๆของเมืองไทย
Chef on Train 2 ทุ่มตรงในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef on Train